สวัสดีครับผมอู้ฝากระโปรงใหม่ตัวนี้เขาทำสีให้ใหม่วะ ป๊าดเจ้าแคท กับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dumpsing แล้วก็แฟนเพจ X Dumpsing ด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ก็จะพามาดูเจ้าสายโหดหัวหน้าจร๊ยครับ อ่าน่าจะจอดได้ประมาณ สองสาม วันแล้ว อ่ะที่จอดนี่ก็จอด
เจ้าไปขับเบิ่งแล้วบ่
ซ่อมบำรุงครับเจ้าแคทเปลี่ยนตัวสายเดินใหม่แล้วก็ ตรวจเช็คสภาพครับ
ตอนไหนไปขับเฮ็ดตอนไหน
เจ้าแคท สามสองศูนย์ ดี จี ซี สายโหดสายโหดหัวหน้าจร๊ย
เห็นน้ำไอ้ไอ้ตัวนี้
แหมถือว่าจอดซ่อมบำรุงครับน่าจะไปรอ
คือเฮ็ดแล้ว
อ่าลุย งานหลวงครับงานสะหลวงแต่ไม่รู้ว่าจะไปตอนไหนนะ โอ้อันนี้ก็เปิดได้นะครับเนื่องจากที่ก่อนนี้กว่าจะได้เปิดได้นี่นานครับ อ่ะ นี่ ฝากระโปรงใหม่ครับ อ่าทำสีใหม่ครับเจ้าแคท ไหนๆก็จอดแล้วทำสีใหม่ครับ จอดทำสีฝากระโปรงครับดำเงาวับเลยงานเนี้ยหัวหน้าจร๊ย อู้ รถแปดปีครับเจ้าแคท อ้าวสตาร์ทตัวเล็กทำไมอ่ะ อ๋อช่างแอร์มาทำแอร์ นี่ครับ เนื่องจากจอดก็จอดซ่อมบำรุงครับเจ้าแคทสายโหด น่าจะไปรอลุยงานสะหลวงครับ ไม่รู้ว่างานสะหลวงตรงไหนนะช่วงนี้ก็ ยังไม่มีงานครับหัวหน้าจร๊ย หัวหน้าจร๊ยก็มานี่แหละนี่ช่างแอร์เขามาทำแอร์เจ้าตัวเล็กครับ อ๋อน่าจะเปลี่ยนสายพวกนี้หมดเลยนี่นี่นี่สายพวกนี้ไหม มันของใหม่ด้วยนี่โอ้น่าจะเปลี่ยนสายพวกนี้หมดเลยนี่ น่าจะเปลี่ยนหมดเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวเดินสายตัวเดิน ที่ก่อนนี้เปลี่ยนข้างไหนมันเป็นข้างไหนวะข้างนี้หรือเปล่า ที่ก่อนนี้เป็นข้างนี้ น่าจะมาเปลี่ยนฝั่งนี้เปลี่ยนสายตัวเดินฝั่งไหนลูกพี่ฝั่งนี้เหรอ ไม่ได้เปลี่ยน
สายมันยังใหม่อยู่ไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อ อ๋อ จอดซ่อมบำรุงครับดูแลรักษาเจ้าแคท ด้วยหัวหน้าจร๊ย ได้ข่าวว่ารถคันนี้ก็เจ้าแคทนี่จอดนานจนอ่าหูงอก <laughs> นี่ครับจอดจนว่า อ่ะ หูเจ้าแคทงอกออกมาเลยเนี่ย <laughs> พี่น้องเอ้ย หัวหน้าจร๊ยหาทำไป แหมจอดนานจนหูงอกเลยเจ้าแคท โอ้ สวยงามมาลันตา จอดสามวันหูงอกเลยแม่ลูกพี่ <laughs> หัวหน้าจร๊ย หาทำไปทั่วนะเจ้าเอ๋ย <laughs> อีกพักก็น่าจะเอาจมูกมาติดครับ เดี๋ยวบอกว่าให้หัวหน้าจร๊ย เอาจมูกมาติดตรงนี้แล้วก็ปาก แล้วก็หนวดเออเท่สวยลูกพี่ <laughs> ลูกพี่พี่พักเอาจมูกกับปากมาติด เอาอีหลีแล้ว อาปากพร้อมอัมมัม <laughs> แหงจอดจนหูงอกครับ เจ้าแคท สายตัวเดิมไม่ได้เปลี่ยนนะจากหัวหน้าจร๊ยบอกอันนี้ก็อันไหนสายที่มัน อ่าจะใกล้หมดสภาพแล้วก็ เปลี่ยนถ่ายครับ เปลี่ยนของใหม่ใส่ก็จะเวลาไปลุยงานจริงๆนี่ จะได้ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับหัวหน้าจร๊ย ช่วงเวลาว่างก็อาจจะระบีครับ อาจจะระบีเจ้าแคท มีเฮียมาแล้ว หัวหน้าจร๊ยจัดอาจจะระบีหน่อย
โอ้ ตอนตะแคงอยู่นะมันเข่าดีเนาะ
ครับอัดครับ ที่อัดนี่ก็สบายครับถ้าอยู่บริษัท เป็นตัวอัดแบบอ่าใช้ลมครับ นี่เฮียก็มาดู เจ้าตัวเล็กครับ อ่ามาทำแอร์ครับช่างแอร์ในตำนานเขาว่างั้น <laughs> อ่ะ ยังลูกพี่มันอัดนี่ออกนี่เหรอ ถ้ามาอัดฝั่งนี้ออกนี่หรือว่าออกอัดรูเดียวออกสองฝั่ง
ลูกเดียว
ยัง น่าจะเลยครับอัตราบีครับ ไม่ต้องแบบโยกนะ แค่ใช้นิ้วปุ๊บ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  ยังไม่ออก นี่ครับเจ้าแคทครับ จอดจนหูงอก หูมีหูแล้ว จากนี้ก็จะสบายแล้วมีหู ครับรถไม่ได้ออกงานครับหัวหน้าจร๊ยก็อาจจะระบีไว้เลย เวลาออกงานนี่ก็ ออกอย่างเดียว เพราะเราอาจจะระบีไว้แล้ว ไปดูแอร์คันนู้น พี่ ทำอย่างงี้ปะ เหมือนได้ผมที่มันเล่นเกมไหมเล่นเกมยิงปืนไหม <laughs> สองนิ้วเดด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  ครับอาจารย์บีครับ นี่เริ่มออกแล้วนี่เริ่มปินแล้วพี่ ปินแล้วนี่ เฮ้ยลูกพี่ <laughs> เฮ้ยพี่ นี่มันออกแล้วนี่ โอ้มันมันอันนี้เนาะมันเหนียวเฮ้ยพี่หันไปทางนู้นลูกพี่โอ้โห ลูกพี่โอ้โห โอ้ อุ้ยไม่เปื้อนแล้วโอ้พี่ <laughs> โอ้แกล้งกันได้เหรอ อยู่ใกล้ไม่ได้แล้วออกแล้วนี่ นี่ครับช่วงเวลาว่างก็อาจจะระบีเจ้าแคท ไปโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ